ปลาเขากระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม ค่อยๆค่อยๆโอ้
ดู
ยปลาดุก ครับ โอ้ดินนะโอ้โห โอ้โห น้ำน้ำบุญเลยน้ำบุญเลย บ้า แม่นสองสามขีด บ่หอดอยู่นะนี่ โอ้ดินแล้วดินแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ดินแล้วดินแล้วพี่น้อง ไปยังไง วุบปัด วุบวุบ ไปยัง นี่ นี่ครับเนี่ยขึ้นมาครับนี่นี่ มาหาสอน
จ้าก็ได้ปลากระเดือดได้อยู่เอาอันใดก็เอาหมด
เนี่ย นี่ครับบรรยากาศ
อันนี้กินฮอดของง่ายตัวอีเมีย
บ้านเฮา บิ๊กฟุตโอ้ยตัวใหญ่ เดี๋ยวโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ได้โอ้ นี่ครับ โอ้ย ไปหอดกบ โอ้ ครับจับนะจับนะ นี่ครับ เออ มาตรฐานมาตรฐาน สวัสดีครับผมครับคลิปนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับมาปักเบ็ดตามให้หน้าป้าเขาครับพี่น้องครับผมเป็นไม้ ไม้บ่ได้มาจากบ่เคยมาครับพี่น้องเป็นน่าจะเป็นไม้ต่างถิ่นเพราะว่ามากับ พานทีมครับพานทีมพามามาปักครับ ครับเบ็ดชุดนี้ก็เป็น เบ็ดเบอร์สิบสองนี่ผมใส่เส้าหลังครับก็เบ็ดเบอร์ สิบห้านี่ก็เป็นสามสิบพันครับก็สิตกอยู่ประมาณห้าสิบหลังครับผม ครับครับคืนนี้ครับผม เดี๋ยว มาใส่กันกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยว มันคำก่อนครับเหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่ออ่าครอบจักรวาลครับพี่น้องเหยื่อใส่เดือนบ้านเฮาใส่เดือนดำ ครับ นี่ เหยื่อใส่เดือนดำครับ ใส่เดือนดำใส่เดือนแดงนี่แหละครับผม ครับมาครับพันทิมครับพันทิมสวัสดีกล้องพี่น้องนะครับผม ครับผม เอาถือไว้ เดี๋ยวใส่คนละฟังเลยก็ได้ ยังยังยังปักไปก่อนมั้ย ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พันทิมยังยังปักไปก่อนครับพี่น้อง ยังซักซักไว้ก่อนเดี๋ยวผมใส่เป็นตัวอย่างพี่น้องเดี๋ยวก่อนครับผม ใส่เป็นตัวอย่างจากหลังก่อนสองหลังก่อนครับพี่น้อง โอ้ไม้ไม้นี่อาจจะ คาดว่า ทีมงานเคยมาใส่ครับคนว่าปลา ปลากินดีครับพี่น้อง นี่ตัวให้พี่น้องได้เบิ้งแท้ครับ ครับ นี่เดือนครับพี่น้อง เกี่ยวหัวลงไปเลยครับพี่น้อง ไข่มันยาวอะไรก็ขดสองรอบนี่ขดหนึ่ง ขดสอง รถสามก็ได้ครับ เนี่ยใส่เดือน เนี่ยครอบจักรวาลครับพี่น้องนี่ มาลุ้นกันขึ้นนี่ครับพี่น้อง ประมาณประมาณ ครับนี่อีกหนึ่งหลัง เสียงคืออยู่ครับพี่น้องปานสวบ น้ำไหหน้าครับพี่น้อง ขึ้นนี่อาจจะไม่รุน ตับตาบพี่น้องในเบิ้งได้ไหมครับผม ครับแต่ว่าก็ขอให้ ความเชื่อไปแล้วล่ะขอให้ ปูรักษา ให้สาหน้าขอปลาไปกินแล้วพี่น้องแต่สิมันประมาณ มีโตอยู่หรอครับ อุ้ยหมอครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำแกงน้ำยังก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่น้องครับคาดว่าน้ำจะ ท่วม ท่วม ท่วมมองมองไงมันต่ำนะพี่น้องครับแถวบ้าน อ่า พันขางครับตำบล นางงามอำเภอศรีรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับถ่ายทำอยู่ที่น้องโน่ครับ น้องโน่แต่ว่าบ่เคยมาเทื่อดอกครับ เขาเอิ้นน้องโน่ว่าอยู่นี่ ครับ ครับผมพานทีมก็ซักลักซักขั้นเบ็ดไว้ไว้ถ่าเฮาแล้วเฮามีหน้าที่ใส่เด้มันสิได้ไวครับ อ่าเดี๋ยวใส่เบ็ดหลังนี้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งหลังเดี๋ยวผมก็ใส่ไล่ ไล่เสียบเนี่ยมันแล้วจัง คำมานี่จังมายามน้ำกันครับพี่น้องครับผม เสร็จแล้วก็จังมายามน้ำกันเนาะ น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆครับตรงนี้น้ำซี่ซี่หลง บ้านแถวนี้เป็นหางน้ำซี่ลงผ่านผ่านมาจากซี่ครับพี่น้องน้ำยั่งน้ำซี่ เอ้านกนกบิน ครับ นี่ครับ เดือนแล้วก็ย้อนลงไป ไปเป็นตัวได้ผมอ่ะ พี่น้อง กะว่าเต็มเต็มคำมันเลย ถือ มันถือว่า เอาไปครับเดี๋ยวลงมายามน้ำกันครับพี่น้องเดี๋ยวเสียบเป็นแล้วจังทายบรรยากาศรอบๆให้เบิ้ง บรรยากาศไม้ให้เบิ้งนะครับผมครับขออยากเสียบเบ็ดก่อนครับพี่น้องไป ครับผมก็ปักเบ็ด เรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศไม้เฮา ครับค่ำคืนนี้ที่สิพาพี่น้องมายามนะครับผม ขอบคุณครับ ปักมาในทางพุ่นครับผม นะครับ เราก็ ปักไปสุดพูนครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศไม้ที่เราใส่เบ็ดคืนนี้ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันคืนนี้ครับจะมีตัวบอครับพี่น้องครับนี่ครับใส่สุดพุ่น แต่เป็นกำลังลงของเกียมพอดี ครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน คืนนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวจะลงมายามน้ำกัน ไปพักก่อน ไปครับ พี่น้องครับผม ยามเบ็ดปลา สิมันบ่ขึ้นนี่ครับผม ฮะ อันนี้ เสียบเงี้ยเนี่ย เอาเอาของเขียนไปก่อน ครับ เสียบเงี้ยน้ำก้นเดี๋ยวยามครับเดี๋ยวผมจะไปค่อยยามเดี๋ยวให้ พันทิมเสียบเงี้ยน้ำก้นครับพี่น้อง เงี้ยหล่อน ยามให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน มีตัวบ่เนาะเคยเงี้ยหล่อนกับสุดหลังแล้ว ขด ใส่เดือนครับย้อนลงไปครับผม อ่ะไปครับเดี๋ยวให้พันเทียนเสียบน้ำก่อนเดี๋ยวยำ ครับเพราะว่าเบ็ดมันหลายหลัง นั่นนี่เป็นยังไง เนี่ยยังไม่ละลาย ยังไม่ละลายเลย มีจังหวะดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะ ตุ่มตามบ่ คันนี้คือมุนอำยับวะ ฮะ คันนี้คือมุนอำยับอำยับ เหลือแต่ขี้เลน ติด นะครับ ดูหลังต่อไปครับพี่น้อง อาการเป็นยังไง พอดีให้ ใครเนี่ยอยู่ดอกพันที่มานำพอดีเสียบเนื้อซอย ครับโอ้ หลุดไปเลย มีตูบมีต่ำบ่ อืมหล่อนหมดเลย ปาดเงียบเป็นตัวขึ้นหลุดไปเลยวะ ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว หางหนาครับ โอ้ย ไปยังปลาหมอเอ้ย นี่ครับ โอ้ยใส่สวยเลย หมอนี่ ครับ ใส่สวยพี่น้อง นี่โตมาแล้วครับแต้มแรกของขึ้นนี่ ครับ เดี๋ยวเก็บปลาครับพี่น้อง เก็บปลาครับ นี่ครับ ปลาหมอ หนึ่งตัว โอ้ ตัวใหญ่อยู่ดิ พี่น้องครับผม ตัวแรกแห่งมัน เขาเลิกบ่นี่ อืมเขาเลิกโอ้ยถอดได้อยู่ อืม โอเคครับ แต้มแรกแข่งมันขึ้นนี่ปลาหมอ รุ่นหลังจะไปต่อครับพี่น้อง ครับก็ปลดปลาเรียบร้อยครับปลาหมอ ปลาเข็งหลังแรก เอ้ย ข้างบนหลังนี่ อาการเป็นยังไง โอ้ย โดดอีกแล้ว เนี่ยหลอนครับพี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปครับผม ครับขึ้นนี่ก็สิ มันเศร้าเอาอยู่ดิ แต่ว่ามันจะเข้า อีกบ่ หารุ่นนึงกันครับ โอ้ยเสียเดือน นางโดนพด มันหลอนไหม มีตรงมีตาบอีกบ่ อืม ดู เหงื่อหล่อนทุกหลังเลยครับพี่น้อง อันนี้ อุ้ยปลามันตายเลยบ่ตัวนี้ อุ้ยนางโดนพด ปลาหมออีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง นี่ ใส่ยังไงเลย นี่ครับ อีกหนึ่งตัว โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง โอ้ยลงมาสาโพดตายซ้ำ อาจสิติดหัวเว้น ปลาเข็งเนาะปลาหมอนะพี่น้อง เนี่ยหลอนอีกแล้ว อืม ผ่านทีมแล้วเสียบเนี่ยท่านมาหน่อยเดี๋ยว ยามก่อน เสียบซอยเราพี่น้อง อาชีเนี่ยหลอนหมดแล้ว โดนแล้วโดนแล้วหลังนาพี่น้อง ขันยังอยู่ตอนนี้ นี่นี่นี่ปุ๊บปุ๊บปลาเขากระเทือนเลย นี่ครับ ไม่รู้ว่าปลายัง ครับ นี่นังนี่ละ ขันบรุษเด้นั่นดึงแล้วดึงแล้วเทียม ครับเดี๋ยวพันเทียมมากำลังมา โอ้ยปลาเขากระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม ฮะ ไปหัวไปหัว ฮะ ฮะ
สูงเอายาวสิ
ใช่พันเทียมเศร้าครับ ค่อยค่อยค่อย โอ้
ดู
ยปลาดุก <laughs> ใส่เสื้อสวย ว่าแล้วนี่ครับ โอ้แน่นอนแน่นอน มาแล้วมาแล้ว ให้สีนี้ไหม ครับ เปิดเงี้ยงครับพี่น้อง ปลาดุกปลาเข็งสองปลาดุกหนึ่งแล้ว เตะกันเปิดเป็นมั้งล่ะ เตะบ่ <laughs> มันสาดใส่มือเลย เอา ครับ เตะกันอู้เหลืองอ่อยเลยเนาะ ตรงหน้าเนาะ ครับ โอ้มันมันครับพี่น้อง เราได้กันสามแล้ว มันดิ้นเนิบเนิบเนิบนี่ปลาดุกก็คักกันละ ขันเป็นไอ้ปลาคอนสิพัดดุมๆไว้แล้วนี่โอ้ยครับ
ยาวกว่านี้ยังหน่อยสิแม่นงู
<laughs> เอ้ยสินี่เมียเออนี่หากิน มันมันครับพี่น้อง นี่สามแล้ว สามแต้มแล้ว ครับเดี๋ยวเสียบเงี้ย อันที่มันไรเสียบเงี้ยครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวดูหลังต่อไปเฮ้า เงี้ยหล่อนหลายครับเพราะว่า มันเด็กไหม มาสาโพด นั่งโดนคนไหม เหงื่อหล่อน ครับ หลังต่อไป อุ้ย หลังหนาแม่คือพันอุ้มลุ่มอยู่ ครับพี่น้องหลังหนาพันอุ้มลุ่มเลย ครับ นี่ พันเป็นโกงมาเลย ครับนี่ พันเป็นโกงมาเลยอุ้ยอุ้ยปลาดุกเลยคาขี้นิ่งเลย นี่ครับปลาดุกคันนี่อุ้ยวางกับคู่กัน นี่ พันเพชรพันอุ้มลุ่มเลยปลาดุกครับพี่น้อง อืม ไอ้บ่ คือปลาดินมาตาบเลย เออ เอาแค่นี้ก่อนโอ้ดินแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้ย ครับปลาดุกตัวใหญ่วะนี่โอ้ยน้ำน้ำบุญเลยน้ำบุญเลย บ้า ฮะ มันพันก็เข่ามุนเบิดเลย นี่ครับปลาดุกอุ้ยปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ โอ้ยพันเข่ามุนเลย ค่อยๆค่อยๆเฮา หากินกันมีวิธีการนะพี่น้อง วิธีทำ ผมพันก็เข่ามุนเบิด นี่โอ้ยปลาดุก นี่ <laughs> โอ้ยหลุดโอ้ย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  โอ้ยปลาดุกไงปลาดุกนะ โอ้ นี่ โอ้ย ใส่สวยๆมันเป็นสองสามขีด บ่หอดอยู่นะนี่ ปลาดุกนะแม่อู้เหลืองอ้อย นี่ครับพี่น้อง เออตัวใหญ่ครับ <laughs> มาตรฐานมาตรฐานโอ้ยอ้วนตึ๊บ ครับ นี่โอ้ยปลาดุกนี่โอ้ยลุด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  เออ เฮ้ย โอ้ย ใส่ โอ้มันสองขีดสามขีดพี่น้อง ครับเก็บครับเก็บครับ คุณ โอ้ย ถือใจครับถือใจครับ บ่ผิดหวัง ครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนสองแยงก่อน ดุกไงโอ้ยหมันครับ พี่น้อง โอ้ยจับเลยวะเนี่ย อึ๊บ พี่ โอ้ย มาตรฐานมาตรฐาน โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เขาแง่งเขาแง่งพี่น้อง อืม ตัวไง คุ้มคุ้มครับมื้อนี้ เบ็ดห้าสิบ เบ็ดห้าสิบคันโอ้ติดติดปากน้อยๆนี่เบ็ดดวงน้อยๆครับพี่น้องไปครับเก็บแล้ว เดี๋ยวยามน้องต่อไปต่อเฮา เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปต่อครับพี่น้อง มีตัวอีกวะ โอ้ยบรรยากาศดี ทั้งสี่สิแม่ค่อยตื่นเต้น ครับ พอได้เบิ้งพอได้ ปนพอได้ออมครับพี่น้อง โอ้ยเงี้ยเงี้ยหล่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจัง ยามก่อนจังไล่เสียบ ครับ โอ้ย อืมอันนี้คือเป็นยังสี่เอ็นเอ็น นี่ครับเนี่ยก่อนเขาหลูคือเราอยู่ ครับ ใส่เดือน แดงนี่ดำบันนอกเข้าก็ ดีอยู่เพื่อนมันไม่ค่อยหล่อนดูครับ แต่ว่าช่วงดึกๆมากกับบ่ค่อยหล่อนแต่หัวค่ำนี่เสียบ มือจนมือจังครับพี่น้อง เอาคันนี้ลักเสีย อู้ดินแล้วดินแล้ว อู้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 ดินแล้วดินแล้วพี่น้อง ไปยังไง อู้ปลา ปลาดุกอีกแล้วอุ้ย ถือว่ามันเติบขึ้นนี่ โอ้บุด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 เลยคุณคันลักครับพี่น้องคันเบ็ด โอ้ยโดนเต็มเต็มเต็มขึ้นนี่มวนทัก เออ โอ้ยครับพี่น้อง ต้องลงเศร้าเอาแล้ว ฮะ โอ้ย คันเมียไปเลยนี่เห็นไหม สายพีอียังดีครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิอยู่บ่เมื่อกี้มันดิ้นอยู่ อืม ค่อยๆ ค่อยเศร้าพี่น้อง ยายมันหลุดยายมันหลุด อยู่บ่ โอ้ยน้ำบุญน้ำบุญอยู่ เอา น้ำบุญเลยโอ้โห ตัวใหญ่วะโอ้ย ยังไม่เห็นตัวเลยเอาคันเบ็ดไหม อืม คันเบ็ดนี่ผมก็ไม่ได้โปรโมทโอ้ ไม่ได้โปรโมทให้เขาเลยพี่น้อง ตาดาวเบอร์สิบห้านะครับผม สายพีอีสิบปอนด์นี่ โอ้โห มวนมวนมวนกึบมวนกึบเออ ในการในการ เออ โอ้ปลาเขาแตกครับพี่น้อง นี่ นี่ บไดโฆษณาได้ครับพี่น้องครับผมแต่ของแท้ที่ให้หน้าปลาเขา โอ้ยมาตรฐาน ครับเก็บครับเก็บอีกหนึ่งแต้ม โอ้ยมวนมวนมวน ใส่สวยๆเลย ใส่สวยๆเก็บครับเก็บงานเก็บงาน <laughs> หมานเต็มแยงเต็มแยงปลาดุกใส่สวยเลย นี่ โอ้ย มาตรฐานโอ้ย นี่ถึง ถึงหน่อยก็อยู่ ถึงหนวด <laughs> นี่อีกหนึ่งตัวครับ โอ้หมัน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  เก็บเลย นี่ครับ พี่น้องว่า โอ้โหว่าคิดว่าสิหมันปานนี้ขึ้นนี่ โอ้ มาตรฐาน ชุนบุ้ยยุงเบิด พันกอเขาแตกกระจายครับ ครับเสียบเหงื่อ โอ้ ส่วนกล่องนี้ยังไงเลยพี่น้อง มวนครับปลากินเบ็ด มันกินตัวใหญ่มันมวนครับพี่น้อง ครับหัวคำถือแต่ปลาเข็ง นี่ ย้อนลงไปครับ นี่ ห้อยปลาเขามันแตกกันป่ะ พี่น้อง ย้อนลงไปมันก็ไว้ละ เอาเนาะ มีรุ่นมีรุ่นไปครับอย่างนั้นต่อไป หมันอยู่บ่หากินบ่หมันนะครับพี่น้อง ขนาดเมฆอีกแล้ว ติดบ่ ฮะ อาจจะเฝ้า โอ้ยว่ามันเสียคือยังมันดึงอยู่เนี่ย โอ้ยเสียดายครับพี่น้อง มองอย่างนี้คือยังมันดึงยบยบยบอยู่ ครับหากินประมาณแล้วครับค่ำคืนนี้ เออ <laughs> บ่ได้โม้บ่ได้โม้ มวนมวนพี่น้อง ไปครับพี่น้องไล่เสียบเหยื่อขึ้นมาคือจังปลา สวมน้ำก้นนี่ ครับไล่เสียบเหยื่อขึ้นมา อีนี่อุ้ยโดนอีกแล้ว ปุ๊บปุ๊บ ไปยัง นี่ นี่ครับ action action ไปยังโน่ครับ ผมมาแล้วไล่เสียบเหยื่อขึ้นมาครับนี่นี่ โอ้ย เบิ่งอากรรมการรุ่นน้ำกันครับครับคนนี้หมันหมันเป็นหมัน ครับแตกแล้วมือนี่ โอ้ยปลาดุกอีกแล้ว โอ้ผิดหวัง เอ้ย โอ้โหไม้เด็ดไม้เด็ดครับไม้นี่ โอ้ยปลาดุก บ้าคุ้มเถอะวะ ไอ้ <laughs> อีกตึงโตโอ้ย ครับ โอ้ยมวนมวนมวนครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดสุดยอดครับเก็บครับเก็บ ใส่ปลาดุกนาเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ ครับเนี่ยขอบจักรวาลนะครับทำเหตุแล้วขึ้นนี่ครับผม ครับเก็บครับเก็บครับพี่น้องเก็บเก็บบ้าครับผมพี่น้อง เสียบเนี่ยขึ้นมาติดอีกแล้วครับพี่ครับเต็มแง่งครับพี่น้อง ไม่ต้องซื้อ โอ้ยปลาดุกหน้า ใส่สวยใส่สวย โอ้ยคุ้มครับคืนนี้ครับพี่น้อง หาอยู่กินนู้เขาเบาตาเลยนี่เห็นไหมครับ นี่ โอ้มาตรฐานมาตรฐานครับ โอ้ งามครับ ในรุ่นครับนี่แม้ถึงว่าเอิญมาหากินครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่มันจังไดครับขึ้นนี่ครับ ปลาดงปลาดุกชัดๆครับพี่น้อง โอ้ยหมานคักหมานคัก ฮะ อันนี้ล่ะ โอ้ยเหงื่อยัง สะเก็ดเหงื่อตัวนี้ อะไรเสียบเหงื่อไหมอู้ปลาดุกกินน้ำก้นครับเสียบใหญ่เขินมา โอ้ย ครับ แมนบ่ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นยังไงอาการ โอ้หมานหมานครับขึ้นนี่ครับพี่น้อง ผมคิดว่ามันสิติดดุวันนี้ ปลาดุกอะ ครับผมสวัสดีครับก็จบลงไปคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมาพอกันไหมเดี๋ยวมาสรุปผลครับนี่ปลาดุกครับมีใส่งามๆครับหมาเติบนี่ดงปลาดุกชัดๆครับผมพอดีผมยังยามยามสองรอบ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแก้หมายแก้ขึ้นครับเพราะว่าผมต้องไปงานครับมือนครับคลิปนี้ ผมสิ จังไหนล่ะสิว่าจังไหนล่ะเพราะว่ามันสิสาดใส่มือไหม ปลาดุกมีโตงามเลยพี่น้องนี่ ครับเดี๋ยวผมเทดีกว่ามันสิสาดใส่มือผม นี่ครับผมก็ว่าดวงปลาดุกคักๆเลยนี่ครับ ไม้นี่ ยามสองรอบเลยครับเที่ยงขึ้นซื้อเลยครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าผมจะพามาสัมไม้ต่างถิ่นที่ไม้น้องโน่นะผมไม่เคยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายปลายเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยปลาไหมครับนี่ครับ
เขตวัดนี่
สุดยอดสุดยอดมันมันมัน
มันธรรมดาเขตวัด
เบิ้งกระป๋องนี่ครับพี่น้องนี่ ครับ ป๋องมีตัวใหญ่ครับพี่น้องไล่กันเลย นี่ ปลาดุกหน้าครับ ผมมาสองครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดจะพอไหมครับ